อ๋อพี่ก็ว่าทำไมพี่ไออ่ะ
ในที่สุดค่ะ Live House ของเราก็ได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้ว Hajimaruyo ไม่รู้ใครพูดไปหรือยังแต่เราพูดไปก่อนแล้วค่ะ
ยะ
พี่ตัดไว้หน้าสุดเลยนะคะ
หนูจะไปเช็คคลิปหรอกตอนคลิปออกแล้วว่าพวกหนูได้อยู่หน้าสุดไหม
หนูจะเช็คตั้งแต่ไฮไลท์คลิปเลยค่ะ
หนูขอเข้ากล้องหน่อย หนูขอ airtime แม่หนูบอกว่า ไม่เห็นลูกในกล้องเลย <laughs> หนูมาให้แล้วนะ
กระจกอ่ะมันไม่ได้แบบเป็น built-in อ่ะมันยกขึ้นมาได้ แต่คนเราเราเลือกที่จะทำ เลือกที่จะทำอย่างเงี้ยลงไปเพื่อที่จะส่องกระจก
คือเมื่อกี้
อันนี้อยู่เฉยๆเจ็บมากๆไม่ใช่อยู่เฉยๆ
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา วันนี้เราจะมาดูนะคะ วิวัฒนาการการเติบโตของน้องปิ่นว่าน้องปิ่นจะกินข้าวภายในกี่คำหมดจาน อยากกินนะดิ <laughs> วันนี้นะคะเราอยู่กับงาน Catsolute Party ใช่ไหมไม่ใช่งานอะไรนะ CatSonic เหรอแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ วันนี้ทุกคนอยู่ที่งาน CatSONIC Live House Hajimaruyo ก็เป็นงานเปิดตัว Live House ครั้งแรกของประเทศไทยนะคะ เราจะไปดูกันค่ะว่าวันนี้จะมีวงไอดอลชื่อดังของประเทศไทยวงไหนมาบ้าง ไปกันเลย นี่มานี่นี่คือไอดอลชื่อดังนะคะ เป็น guest ที่เราเชิญมาค่ะชื่ออะไรคะ
안녕하 세 요
เออไปนั่งเถอะไปนั่งไปนั่งไปนั่ง
เอมี่
ไปนั่งไปนั่งไปนั่ง
โฮคซามิตา
ไม่ถูกด้วย เก่งมากไม่มาไม่นี่หวานหวานนั่ง
นั่งไหน
นี่หวานนั่งไหน
พี่มินมินสีผมโคตรเจ๋งเลยอ่ะเพิ่งเห็นอ่ะเออแต่เมื่อกี้นึกว่าใส่วิกเจ๋งอ่ะ
บอกไปว่าผมหล่อ
ผมดำนานแล้วจ้ะ
วันนี้แต่งตัวเป็นกะลาสี
เด็กนักเรียนสารศาสตร์นะค่ะแต่ ร้องเพลงสวนสยาม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับชาวโลก อ๋อพี่ก็ว่าทำไมพี่ไออ่ะ กวาง
กำลังลมควันพี่โนละ
กำลังเป็นถังหูรู
ตอนนี้ใกล้จะถึงคิวของยามีแล้วที่จะขึ้น stage แต่ว่าเดี๋ยวไปถ่ายพินเชกิก่อน
ในที่สุดค่ะ Live House ของเราก็ได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้ว Hajimaruyo ไม่รู้ใครพูดไปหรือยังแต่เราพูดไปก่อนแล้วค่ะ
ยะ
พี่ตัดไว้หน้าสุดเลยนะคะ
ทำถูกทำถูก หนูจะไปเช็คคลิปหรอกตอนคลิปออกแล้วว่าพวกหนูได้อยู่หน้าสุดไหม
หนูจะเช็คตั้งแต่ไฮไลท์คลิปเลยค่ะ
อ๋อต้องอยู่ในไฮไลท์ด้วยนะคะจับใส่
ใช่และนี่นะคะเราก็ได้มีการเปิดตัวแบรนด์น้ำนะคะ
เฮ้ย
ที่อร่อยที่สุดในโลกค่ะ ก็คือน้ำ Catsolute
อวดหน่อยอวดหน่อย
นี่ซิ่วเจิน
ใช่อวดอวดอวด
อ๋อ
อวดค่ะ
นี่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  อันนี้ต้องไปอยู่ข้างหน้าสุดนะคะพี่ตรงไฮไลท์อ่ะหนูจะรอดูเลย
วันนี้เรามาโบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 ลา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 
หนูขอเข้ากล้องหน่อย หนูขอ airtime แม่หนูบอกว่า ไม่เห็นลูกในกล้องเลย <laughs> หนูมาให้แล้วนะ ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ member ใหม่ค่ะ ยังไม่มีชื่อเลยค่ะ คิดให้หน่อยได้ไหมคะ กุนตา กุนตาค่ะ กุนตาวิไลวิไลค่ะเป็นไม่ใช่สีเหลือง สีเหลืองมีคนเป็นแล้ว กุนตาเป็นสี สีกา เฮ้ยทำไมพี่ตากล้องเราตลกงี้วะดูดิ โอ้โหเหลือจะเชื่อ
ส่องกระจกไง มันเป็นเรื่องปกติ กระจกอ่ะ มันไม่ได้แบบเป็น built-in อ่ะ มันยกขึ้นมาได้ แต่คนเราเราเลือกที่จะทำเลือกที่จะทำอย่างเงี้ยลงไปเพื่อที่จะส่องกระจก ทำไม ทำไมมันไหลมากขึ้นกว่าเดิม
จะว่าไปกระโปรงมิกกี้นี่แบบมี texture นะ รีดมาปะเนี่ย
อาจจะยัง
ดูมีแบบมีคลื่นคลื่นนะ
อันนี้เหมือนสาหร่ายวะ แอบเหมือนสาหร่าย คนไม่รีบมาก็ไม่รีบจริง รู้ไหมว่าเพื่อนหนูว่าอยู่กับหนูมาตั้งเป็นปีอะ หนูพาคิดไปหาเพื่อนหนู เพื่อนหนูบอกว่าคิดเป็นหนูทำไมจำไม่หนูไม่ได้ ทั้งที่เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งเป็นปีแล้วอะ อย่าไปดูหลังประตู
แป๊บเดียว
พี่ๆก็โตกันแล้ว แต่ว่าหนูยังต้องดูแลอยู่เลย
เฮ้ย มันไม่ได้อยู่หลังประตูด้วยซ้ำ ยโชเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยโชเฮ้ยเฮ้ย ยโชเฮ้ยเฮ้ย
ตอนแรกอะหนูกลัวมากคือหนูมีสิวขึ้นตรงนี้อีกแล้วอะแล้วตรงนี้มันหายยากมากอะ
ใช่
มันนูนขึ้นมา
หนูเป็นสิวยังไม่มีแต่งหน้าทุกวันนะคะ หนูอยากหน้าสดด้วยซ้ำวันเนี้ย
จริงกัน หนูตื่นมาตั้งแต่ก่อน8โมงครึ่งเพื่อมาแต่งหน้าค่ะเพราะหนูมีเรียน ที่จริง8โมงครึ่งคือเวลาออกจากบ้านด้วยซ้ำ
มืด MC
ตัดไอ้พวกที่มันแบบ
มืด MC แค่ฉันรู้
คำว่าแค่ฉันหลู่พูดง่ายเพราะว่ามันเหมือนกับคำว่า
แค่สลู
แค่ฉันหลู่
แค่สลูแค่สลู
แค่สลูด
เหมือนเป็นสำเนียงเฉยๆแค่สลูแต่ลองเป็นสำเนียงเกาหลี
แค่ฉันหลู่
ถ้าสำเนียงจีน
แค่ฉันเหรอ
สำเนียงญี่ปุ่น
ทาโตเซลูโด
อังกฤษ
คาสลู
ถ้าเกิดเดียว
แค่ชลู
คาสลู
เดสปา
ก็ตอนเนี้ย Despacito Catsolute
คือเมื่อกี้
อันนี้อยู่เฉยๆ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เจ็บเข้ามา ไม่ใช่อยู่เฉยๆไม่ใช่เข้ามาเข้ามาเข้ามากอดกันเห็นไหม
ไม่เอา
หันไป เจนเหมือนไอ้นี่เลยไอ้เนี่ยที่มันแบบ เนี่ยนะ
เป็นแนนโนแล้วเนี่ยลำซะ
ยืดไง ผีเข้าหรือเปล่า อะไรเข้านะ อ๋อ มันไม่ใช่กลิ่น
ยามียามีกำลังจะขึ้นแล้วค่ะ
ยามียามีฮาจิมาริ โย
ยามียามี
ทำไม ไม่เห็นคุยกับแพลวเลย
มีอะไร
อ๋อ
อยากจะเดิน
อลิสจะไปไหนอลิสจะไปไหน
อยากจะรู้เหลือเกิน